แม่ค้าในหมู่บ้านทำขนมไปขาย ทำได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น ขายราคาชิ้นละ แปด บาท ขนมขายไม่หมดเหลือ สามสิบสอง ชิ้น จากข้อมูลแม่ค้าขายขนมได้เงินกี่บาท ตัวเลือกที่หนึ่ง สามพันหกร้อยสิบหก ตัวเลือกที่สอง สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตัวเลือกที่สาม สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ตัวเลือกที่สี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ข้อสอบคณิตศาสตร์ NT ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ปัญหา แม่ค้าในหมู่บ้านทำขนมไปขายทำได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น ขนมขายไม่หมดเหลือ สามสิบสอง ชิ้น หาคำตอบว่า แม่ค้าขายขนมได้กี่ชิ้น วิธีคิด นำ สี่ร้อยยี่สิบ มาลบกับ สามสิบสอง ลบเลขด้วยการยืม สี่ร้อยยี่สิบ ลบ สามสิบสอง เท่ากับ สามร้อยแปดสิบแปด ดังนั้น แม่ค้าขายขนมได้ สามร้อยแปดสิบแปด ชิ้น แม่ค้าขายขนมราคาชิ้นละ แปด บาท หาคำตอบว่า แม่ค้าขายขนมได้เงินกี่บาท นำ สามร้อยแปดสิบแปด มาคูณกับ แปด แปดคูณแปดได้ หกสิบสี่ ใส่ สี่ ทด หก แปดคูณแปดได้ หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวก หก เท่ากับ เจ็ดสิบ ใส่ ศูนย์ ทด เจ็ด แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวก เจ็ด เท่ากับ สามสิบเอ็ด ใส่ สามสิบเอ็ด สามร้อยแปดสิบแปดคูณแปด เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ดังนั้นแม่ค้าขายขนมจะได้เงิน สามพันหนึ่งร้อยสี่ บาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่สี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ